อันนี้คือสระว่ายน้ำจ้า ข้างหลังนั้นจะมีที่ให้ดื่มตอนเย็นเพื่อชมวิวบรรยากาศ ก็จะประมาณนี้ นี่เห็นไหม สวย นี่สระ แล้วเราก็มาดูกัน นี่ อันนี้มันเป็นที่ตึกสูงเนาะ มองไปก็จะเป็นอย่างนี้ สวย แล้วรอบข้าง นี่คือรอบข้างของสระ เขามีให้เล่นอะไรนะ ที่ออกกำลังกายเหรอ เรียกไม่เป็น นี่ นี่ ที่ออกกำลังกาย แล้วก็มีไฟฟ้า แล้วก็มี เนี่ย อันเนี้ยคือระเบียง แต่นู่นก็เป็น เห็นไหม ด้านหลัง บรรยากาศทิวทัศน์ก็จะสวยอยู่นะ เนี่ยก็จะประมาณนี้ ว้าว จึ้งจัง จึ้ง อันนี้โรงแรมติดกัน